ถึงบ่อแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
อ้าว ไงงงเงง
FC Family
เอ้ย นี่เฟลลี่มาบ่อทำอะไรคะ
มาจับปลา 10 ตัว
10 ตัว พ่อจ๋าบอกเอาหกตัวก็พอ ไหนมาดูกัน พ่อจ๋าเตรียมแหมา เอาพี่ แล้วตัวเล็กมันจะไม่ติดเหรอ อ้าว ทำไมเราไม่ตกเอาอะ
แม่
จ๋า
ไปก็จับได้แล้ว
ไม่ได้ค่ะ ตัวเล็กกินไม่ได้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ พ่อจ๋า พ่อจ๋าจะทำการกางมุ้ง กางมุ้ง
กางมุ้ง
พ่อจ๋าจะกางมุ้งใช่ไหม
วางแห
หว่านแห เขาเรียกหว่านแห แม่จ๋าหยอกหยอกหยอก ดูดิ พ่อจ๋าจะโยนหว่านแล้วนะ
หนูอยากหว่านนะ
โอ้ย เฟลลี่จับแหไม่ถึง นู่นนู่นนู่น เห็นปะ ปลานิลตัวดำๆ นี่นี่ อยู่ใต้ๆหน่อย
นี่อยู่ไหนหมดวะตัวใหญ่
นู่นกลางๆนะพ่อเห็นไหมดำๆน่ะ เงาๆดำๆกลางๆอ่ะ หมก เป็น หนึ่ง สอง ฮึบ
อ้าว แม่
จ๋า
หนูกลัวพ่อตก
พ่อก็ว่ายน้ำเป็นค่ะ
อ๋อ
ติดไหม
โอ้ ตัวเล็กอยู่นะ
จ๋า
อะไรไม่ถึง
น่ะ ถึง ร้อนไหมอะ
ตัวใหญ่ไม่ทันเลยอะ
เอาอะไรเขี่ย โอ้ มีแต่ตัวเล็กเลยอะ
ตัวเล็ก
เต็มเลย
ตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่
ไม่ทันตัวใหญ่
เพิ่งรู้มันมีเยอะขนาดนี้
เยอะมาก อ้าวพี่ อ๋อ ปลาหมอเหรอน่ะ ปลาหมอหรือปลานิลนั้นน่ะ มีปลานิลตัวเล็กด้วย
โอ้ย กระโดดออกไปอ่ะ แม่ เอาเสื้อกลับบ้าน
เนี่ย ตรงเนี้ย เออ ไปอีก โยนไปอีก
โอ้ย
พ่อ ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
มันจะกินตัวเล็ก
น่าเอาไอ้นี่มาช้อนมากเลย นี่นี่นี่ตัวใหญ่มาก
นี่มาแล้ว หรอ
แต่ช้อนไม่ทัน
มาตรงนู้นดีกว่าใส่
มันจะเป็น
แม่ทำไมตัวนู้น
ดูดิพ่อจ๋าจะได้ไหม
ขอให้ได้ขอให้ได้เถอะ หิวแล้วเนี่ย อย่าบอกนะ
เฮ้ย ได้มาหนึ่งตัว เอาอะไรใส่อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาพ่อจ๋ากันไป
ไม่ได้เหรอ
ได้ค่ะ อ่ะ มา เดินไปหาพ่อจ๋ากันค่ะทุกคนได้แล้วนะคะหนึ่งตัว จริงๆปลานิลน่ะ มีเยอะ อ้าว พ่อจ๋ามานี่ต่างหาก
ปาปริกา
ลุงมอนได้แล้วเฟลลี่
สตรอเบอรี่
มานี่ค่ะ โอ้ ตัวนี้ถึงโลไหมเนี่ย
ถังแตกเลยนะ คนโลกว่า ถ้ารวมแถวประมาณก็ 10
อ่ะเดี๋ยวแกะให้ จ๋า เดี๋ยวดูพ่อจ๋าแกะปลาก่อนนี่ ตัวใหญ่มากอ่ะ
แม่มาดูเร็ว
นี่เป็นปลานิลเลี้ยง อันนี้เป็นลูกเลี้ยงแฮ่
มานี่
จ๋า
น้ำหนูมา
พี่เฟรนจะพาไปดูอะไรคะ อ๋อ ใครเทเศษอาหารคะ
ไม่ใช่
ไปเอาน้ำมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยนั่น
หนึ่ง สองระวังน้ำกระเด็นใส่นะ
ไปแล้วน้ำมันน้อยไปเลยนะพี่มอนปลาตัวมันใหญ่อ่ะ ไม่ใช่
กินเหมือนขนมอันนั้นเป็นเลยฮานามิเหรอ
ไม่ใช่ปลาหมึก
นี่นี่เดี๋ยวไอ้นี่ รอพ่อรอหว่านแหอยู่ มันจะขึ้นไหม
ปลาเริ่ม
จ๋า
แม่จ้า
มาแม่จ๋าแกะขนมให้
ขอสักก้อยเหรอ
จะไปสกอยใคร โอเค
มากินขนมไม่กิน
ดูดิพ่อจ๋าจะได้ปลาไหม ดูดิ รอบนี้พ่อจะได้ปลาไหม และจะได้ปลานิลตัวใหญ่ไหม เอ้ย ได้ตัวหนึ่งจ้า <laughs> ได้ไหมคะ ได้กี่ตัว ปลานิลน่ะเหรอ หนึ่งตัว จ้า <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เจ็บค่ะ แล้วเฟลลี่ใส่รองเท้าผู้ใหญ่มา ไม่เจ็บใช่ไหมคะเฟลลี่ เจ็บไหมเมื่อกี้ ไม่เจ็บ เก่งมาก เออ ได้ตัวหนึ่ง ได้ปลานิลตัวหนึ่งค่ะทุกคน เฟลลี่ เดี๋ยวลื่นตกลงไปลูก
หนูอยาก
แต่เหมือนตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวนี้ใช่ไหม
หิวแล้วอะ
ค่ะ หรือก็ใหญ่พอกันแหละ มาขอดูหน่อย โอ้ ใหญ่เหมือนเมื่อกี้แหละ โอ้ย
ไป
โอ้ย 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 พ่อ เรียบร้อย <laughs> ทำไมอ่ะ
ไปเจอรูขาดจนได้
หลุดเฉย กล้วย อันนี้นะ
อันนี้ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วย
เฮ้ย แล้วอันนี้อ่ะ เนี่ย
ได้เลย
ได้เฉย
หอยได้ 10 ตัว
เดี๋ยวให้มันเข้าเผาก่อน
อันนี้หว่านรอบสาม รอบสองได้หนึ่งตัวใช่ไหม เอ้ย รอบสี่เนาะ รอบแรกไม่ได้ รอบสองได้ตัว หู หู
สองตัว
อุ้ย
เยอะ เยอะ
รอบนี้ได้สามตัวเลย
ได้ทุกคน สอง
จริง ใช่เหรอคะ
ก็ดูดิ
สามเปล่า
เดี๋ยวดูตอนขึ้น
โอ้ โอ้ โอ้ยพ่อ อุ้ย ตัวเล็กออกไปแล้วนะพ่อ อันนั้นมีปลาตะเพียนด้วยเหรอ
จริงเหรอ เฮ้ย นู่นมาตะเพียน
ใช่ค่ะ อ๋อ ได้สองตัว ปลานิลสองตัวค่ะ ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง แต่ปลาตะเพียนเราปล่อย
บอกแล้วสองตัว
ใช่ค่ะ หัวปลี
มีกล้วยด้วย
ใช่ มีกล้วย มีหัวปลี แต่อันนั้นน่ะหักแล้ว ได้ไม่ทันแกะ
เพราะมันใหญ่นู่นนู่น ได้หอยด้วย
เออเออ ไปเราไปแกะปลากับพ่อจ๋ากัน
ไหน
พ่อเดินไวมากอ่ะ
โน่นน้ำอยู่โน่นพี่ล้างมือก่อน
ดูดิ
ตัว
แม่นี่ของใคร
เวอร์
แม่นี่ของใคร
จ๋าพ่อของใครขวดที่แกะแล้วอะ
ไม่รู้
เอาขวดใหม่ก็ได้ลูก นะ
เอาลง เดี๋ยวลุงจะปิด
<laughs> มาไปนี่ <laughs> หวานรอบที่ห้า
ยอมขนาดนี้
ดูดิ
ตัวเล็กก็อยากตายนะ ตัวใหญ่ก็ไม่อยากติด
ตัวแม่
ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะคะเฟลลี่ ลุ้นมาก โหเฮ้ยได้ได้ โอ้โห ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวนอกนั้นตัวเล็กหมดเลยค่ะ
ได้ตัวเล็ก
ตุ้งแจตุ้งแจ
มะแดงของแม่หนูคะตัวเสื้อบอกว่า
ตุ้งแจตุ้งแจ โอ้ยลมฝนมา ขอน้ำฝนหน่อย ไม่เอาแต่ลมใช่ไหมคะนี่พ่อจ๋าได้มาแล้วโอ้ตัวใหญ่มาก
อยากกลับบ้านแล้ว
อ้าวเอ๊ะ ตัวที่สี่ไหนขอดูหน่อยหุยนี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จัง อะไรล่ะลูก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ติดแผลติดแผล
แก้มเอาค่ะน้องแล้วหนูเมื่อกี้หนูกระโดดเหรอลูก ไหนไหนมาหาแม่จ๋ามาโอ้ไม่ต้องร้องค่ะมาไหนไหนแม่จ๋าดูดิ มามาโอ้หนูกระโดดเหรอลูก หนูทำยังไง เจ็บไหมคะ
ปลาไม่ติดแต่คนติด
เจ็บไหมลูกไหนไหนตรงไหนแม่จ๋าดูหน่อยอู้ไม่เจ็บนิดหน่อยนิดหน่อย ไหนคะโอ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ แล้วหนูจะกระโดดข้ามเปทำไมล่ะลูกเอ้ย เดินยังล้มเลย หนูจะไปโดดข้ามเปได้ยังไง เพียง ไหนแค่ข้างนี้นะคะ มันไม่จับเป่าให้ เพียง โอ้โห นิดหน่อย เฟลลี่ เข้มแข็งมากค่ะ โอ้โห สุดยอด พี่เฟลลี่เก่งอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ อ่ะ รองเท้า ไหนรองเท้า จะไปหาพ่อปะ ไม่เป็นไรค่ะ ไหนเฟลลี่สู้ไหมคะ สู้ไหม ไม่สู้ <laughs> ทีหลังอย่าโดดนะลูก รู้ไหม ดีนะ หัวไม่ฟาด นั่งพักก่อน นั่งพักก่อน อะไรอ่ะ โอ้ กล้วย ใช่ หวีใหญ่เหมือนกัน เครือใหญ่มาก คอยดูเฟลลี่นะ เดี๋ยวล้มอีกนะเฟลลี่
จมน้ำน่ะ
<laughs> ยืนทำ MV นี่ <laughs> เมลอนนี่เมลอน เมลอนเลย เมลอนนี่เมลอน เมลอนเลย อีกี้มันเป็นสก๊อย ไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต ได้ปลานิลกลับบ้านไปทั้งหมด แถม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 
14 ตัว
แถม สี่ตัวแต่ก็ตัวใหญ่ๆ
มันเป็นกลิ่นปุ๋ย มันเป็นฟองด้วย ปลาตายหมดแล้ว
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปแล้วเราไปเก็บผักออร์แกนิกกัน ออร์แกนิกหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ออร์แกนิก
ออร์แกนอน
เดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน
กลิ้ง
สวยเนาะ ผักนะ
จริง คนอะ
ผักนะ <laughs> โอ้ยดูดิ กะละมังเล็กไปเลยอ่ะ ถ้าอยู่กับต้นไม้อะไรอะไรก็ดูสว่างไสว
จริง
เช่น
คน
<laughs> เช่นผัก เออ เด็ด เด็ดทิ้ง
เด็ดทิ้งก็หมดกอพอดี
เอาก็มันเหี่ยวอะเนาะ จะทำไงอะ
แค่นี้เนี่ย
มันกินไม่ได้อะเนาะ
ใช่
ปกติพี่มิ้นก็ต้องเด็ดใบล่างออกอยู่แล้วเวลาขายใช่ไหม
อันนี้เราจะเด็ด ไม่ใช่เด็ดไปละ เด็ดทั้งต้น
เด็ดใบล่างออกนะ พอพี่แก้มอยู่กับผัก พี่แก้มดูสวยจริงๆนะ หรือว่าเป็นที่กล้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นที่คนนี่แหละ คนมันงาม
นี่
เฮ้ย มันมียางด้วยเหรอ
มี ต้องล้าง ต้องไปล้างก่อนนะ รู้ไหมเนี่ย เคยเห็นพี่มิ้นล้างหรือเปล่า
ไม่เคยแล้ว แต่ก็เห็นอยู่
<laughs> เนี่ย พุ่มนี้สวยมาก เหมือนกุหลาบเลย อันนี้เด็ดใบล่างสักสามใบค่ะ
หมด ให้ค่ะ เอาดอกไม้มาจีบ ไป
ไปค่ะ กลับบ้านกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย